สวัสดีค่ะ Kumiko ค่ะ คลิปนี้ Kumiko ขอพาผู้ชมขึ้นไปฮอกไกโดไปทางเหนือสุดของญี่ปุ่นกันนะคะ ความจริงถ้าเป็นคนญี่ปุ่นจะเรียกฮอกไกโดว่าฮอกไกโด แต่ในคลิปนี้ขอเรียกตามสำเนียงไทยว่าฮอกไกโดจะได้คุ้นหูกันนะคะ เราได้นั่งรถไฟเที่ยวในฮอกไกโดไปเรื่อยๆ เริ่มต้นจากฮาโกดาเตะ ซัปโปโร อาซาฮิคาวะ Abashiri คุชิโร่ และโอบิฮิโร่ค่ะ รถไฟในฮอกไกโดดีตรงที่ว่ามีคนน้อย ไม่แน่นเหมือนรถไฟในเมือง วิวธรรมชาติสวยมาก และสิ่งที่พลาดไม่ได้ในการเที่ยวด้วยรถไฟก็คือการกินข้าวกล่องที่ขายตามสถานี หรือเรียกว่าเอคิเบน เอาไว้ทานบนรถไฟค่ะ คำว่าเอคิแปลว่าสถานี ส่วนคำว่าเบนเป็นคำที่มาจากข้าวกล่องเบนโตะนั่นเองค่ะ ญี่ปุ่นมีเอคิเบนหลากหลายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละที่ วันนี้ขอแนะนำเอคิเบนจากสถานีสองแห่งในฮอกไกโดที่เราได้ทานแล้วชอบมากมาฝากผู้ชมนะคะ
から駅はもうすぐ目の前です。
駅弁อย่างแรกคือจากสถานี Abashiri ค่ะ Abashiri เป็นเมืองที่ติดกับทะเลที่อยู่ทางตะวันออกของฮอกไกโด เป้าหมายของเราคืออันนี้ค่ะ เป็นข้าวหน้าปูยักษ์ทาราบะทาราบะชิราชิค่ะ น่าทานใช่ไหมคะ หน้าหนาวจะเจอวิวหิมะสวยแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าอันนี้เมนูพิเศษที่มีขายในช่วงเวลาจำกัดจนกว่าวัตถุดิบในสต็อกจะหมด แต่ยังมีขายเอคิเบนที่ใช้ปูอีกหลายแบบตลอดปีนะคะ เพราะ Abashiri เป็นแหล่งจับปูที่สำคัญของญี่ปุ่นค่ะ เราจะขึ้นรถไฟขบวนนี้ค่ะ รถไฟด่วนชิเรโตโกมาชูที่จะไปเมืองคุชิโร่ค่ะ
シートがね、かわいい。
โรที่ยังไม่ได้ขอทานนะคะ ต้องบอกก่อนว่าอิตาดากิมัสค่ะ กล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้กับเต็มไปหมดจนไม่เห็นข้าว แต่มีข้าวอัดแน่นอยู่ข้างใต้นะคะ ด้านบนโรยหน้าด้วยปูทาราบะที่นึ่งแล้วแกะให้เป็นชิ้นๆ พร้อมกับไข่ปลาอิกุระและไข่ฝอยด้วยค่ะ ทานด้วยกันอร่อยมาก ปูนิ่มหวานมากค่ะ กินไปชมวิวภูเขาไปด้วยชิวจริงๆนะคะ 駅弁อีกอย่างที่อยากจะแนะนำก็คือของสถานี Obihiro เป็นเมืองใหญ่ที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกของฮอกไกโดค่ะ
ただいま18時4
สังเกตไหมตอนนี้อุณหภูมิอากาศ 17 องศากำลังสบายๆนะคะ
豚丼、豚丼。
เข้าด้านในอาคารสถานีแล้วทางนี้ค่ะ ป้ายแดงๆ ร้าน Butahage เป็นร้านข้าวหน้าหมูย่าง Buta don เป็นอาหารพื้นเมืองของโอบิฮิโร่ค่ะ นอกจากนั่งทานในร้านได้แล้ว ยังมีแบบใส่กล่องเอาไว้ทานบนรถไฟได้ด้วย เลือกจำนวนชิ้นเนื้อหมูได้ใน 3 แบบนะคะ
お肉の枚数だね。6 枚入りか4枚入りか2枚。
ฉันเลือก4ชิ้นแล้วค่ะ ผู้ชายที่กินเยอะอย่างแฟนจะ6ชิ้นดีกว่าค่ะ ร้านนี้รับออเดอร์แล้วค่อยย่างเนื้อหมู ต้องรอสัก5นาทีนะคะ เผื่อเวลาก่อนที่จะขึ้นรถไฟดีกว่านะคะ ได้เรียบร้อยแล้วยังร้องอยู่ค่ะ เอาขึ้นรถไฟขบวนนี้นะคะ รถไฟด่วนโทคาชิที่จะไปเมืองซัปโปโรค่ะ
Train. Please refrain from smoking. No.
ขอทานนะคะอีกแล้วข้าวหน้าหมูย่าง Buta don เนื้อหมูติดมัน4ชิ้นตามที่ Kumiko ออเดอร์
いただきます。
เนื้อหมูนิ่มมากโรยด้วยถั่วลันเตาเขียวซึ่งสีตัดกันดีนะคะ อร่อยโดยเฉพาะซอสหรือเรียกว่าทาเละซึ่งเป็นจุดเด่นของร้าน Butahage เปิดมากว่า 60 ปี สูตรพิเศษของทางร้านนะคะ ความเค็มกำลังดี มีขวดซอสเล็กๆต่างหาก ไว้สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ ปูทาราบะหรือหมูย่าง เอกิเบนสองอย่างที่ Kumiko แนะนำมา ถ้าเป็นผู้ชมจะอยากกินอันไหนบ้างคะ ญี่ปุ่นมีเอกิเบนหลากหลายจริงๆทั่วประเทศ หลังโควิดหมดแล้ว มานั่งรถไฟเที่ยวญี่ปุ่นกินเอกิเบนบนรถไฟไปชมวิวไปด้วยกันนะคะ